การต่อสู้สุดท้ายของทีมรัสเซีย ถ้าจะให้มันอลังการก็ต้องไปต่อสู้กันที่ต่างมิติแบบนี้แหละ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับรายการ The Enemy ในวันนี้ศัตรูก็มาจากเรื่องเบย์เบลดกันเช่นเคยนะ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับทีมรัสเซีย part ต่อกันนะครับ part ที่แล้วนี่ก็พูดไว้ซะเยอะเลยนะครับว่ามีการเปิดตัวอย่างไรมีการต่อสู้อะไรยังไงบ้าง ซึ่งวันนี้ก็จะมาพูดถึงการต่อสู้ของ 3 คู่ไคปะทะเซลเก้บอริสปะทะเร แล้วก็ทาคาโอะปะทะยูรี่นะครับซึ่งก็เป็นการดำเนินเนื้อเรื่องถ้าเป็นใน CD ผมจำได้ว่ามันจะเป็นช่วงแผ่น24 25 26 ครับผมคือใช้เวลาประมาณ 4 ตอนในการที่จะเคลียร์เรื่องราวตรงนี้นะครับซึ่งการเกริ่นถึงสมาชิกรายคนผมก็พูดไว้ในคลิปที่แล้วแล้วนะครับคลิปนี้ก็จะไม่พูดถึงและจะมาพูดถึง story ของการต่อสู้เป็นหลักกันนั่นเองเลยครับซึ่งก่อนจะพูดถึงการต่อสู้ก็ขอเกริ่นเข้าสู่การต่อสู้นิดนึงว่าตัวละครที่มีปมกับทีมนี้มากที่สุดเลยก็คือจะเป็นฮิวาตาริไคนั่นเองครับซึ่งทีมรัสเซียเนี่ยจะมีฮิวาตาริโซอิจิโร่ผู้เป็นปู่ของไคที่อยู่เบื้องหลังนะครับและทีนี้เนี่ยเขาเคยใช้ไคเป็นเครื่องมือในการไปชิงสัตว์ในตำนานมาแล้วก็ไม่ได้มีความรักมีความอะไรให้กับหลานคนนี้เลยไคที่เขาก็รู้ว่าตัวเองเป็นเครื่องมือของปู่มาตลอดนะครับเขาก็เลยตัดสินใจที่จะหันหลังให้ปู่แล้วก็เข้ามาเป็นเพื่อนที่แท้จริงกับทีม BBA ครับและเหตุการณ์ที่ทุกคนโดนทีมบอกโจมตีก่อนที่จะไปที่สนามแข่งอย่างนี้ทาคาโอะก็ได้รับการเตือนสติจากพวกราฟนะครับแล้วก็เข้ามาสู่การต่อสู้นี้จนได้โดยในการต่อสู้ครั้งนั้นนะครับคู่ที่1ตอนแรกทาคาโอะจะเป็นคนลุยนะแต่ไคเป็นคนขอครับผมว่าคู่แรกให้ฉันจัดการเองเพราะว่าไคเองเนี่ยเขาเห็นปู่แล้วหมั่นไส้เหลือเกินเขาก็เลยต้องการที่จะพิสูจน์ฝีมือแล้วก็เอาชนะทีมรัสเซียให้ปู่ดูนะซึ่งอย่างพวกทาคาโอะเรอย่างนี้ก็สงสัยเหมือนกันเนาะว่าด้วยความที่ไคเองเนี่ยครับเขาเป็นคนที่ก็แทบจะไม่ค่อยขอการต่อสู้เองนะครับหมายความว่าพวกเองจะแข่งกันพวกเองก็จะแข่งกันไปอะไรเงี้ยนะครับแต่คราวนี้คงเป็นเรื่องของปู่สินะไคเองก็ตอบรับด้วยน้ำเสียงที่เป็นมิตรนั่นแหละครับว่าเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับนายนะก็พูดเขินๆไปนะครับและสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เป็นการจับคู่โดยให้ไคออกไปคู่แรกแล้วก็เป็นเรคนที่2และทาคาโอะอยู่คนที่3ครับแล้วพอเป็นการต่อสู้ของไคกับเซลเก้เป็นการแข่งขันที่เตรียมกระหึ่มฮึกเหิมกันได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นการต่อสู้รอบชิงชนะเลิศแล้วทีมไหนที่สามารถเอาชนะได้ก็จะได้เป็นทีมแชมป์โลกไปนั่นเองนะซึ่งเซลเก้ปะทะกับไคนะครับเซลเก้เองก็จะมีการพูดเหน็บแนมไคว่าคนแรกเป็นแกที่หนีออกไปจากบ่ออย่างนั้นเหรอไอคนอ่อนแออย่างเงี้ยไม่มีทางเอาชนะฉันได้ฉันจะชิงสัตว์ในตำนานของแกมาไคก็เลยสวนไปนิ่งๆเฉียบๆเงียบๆนะครับว่าอย่างแกน่ะเหรอจะทำได้คนอ่อนแอคือแกที่ไม่กล้าหนีออกมาจากบ่อตั้งหากเล่า <laughs> นะครับก็มีการพูดเหน็บแนมกันไปซึ่งในการต่อสู้ของไคกับเซลเก้นี้นะครับจะเป็น stadium ออกแนวเมืองชายฝั่งทะเลครับก็คือจะเป็นพื้นที่ที่แบบว่ามีน้ำทะเลอยู่ตรงกลางพื้นที่2ใน3ของ stadium นี้เป็นทะเลถ้าตกลงไปนี่คือลำบากแน่นอนแต่ว่าช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยนะครับสัตว์ในตำนานของเซลเก้เป็นปลาวาฬครับผมในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยต่อสู้ไปได้ไม่นานปุ๊บตอนแรกคิดว่าซีบอกตกลงไปในทะเลแล้วก็จะชนะแล้วใช่ไหมไม่ใช่ครับผมซีบอกสามารถใช้พลังทะเลที่อยู่ใน stadium นี้เข้าโจมตีใส่หงแดงอย่างต่อเนื่องครับซึ่งไคเองเนี่ยก็พยายามหลบพยายามหลีกนะครับการโจมตีที่เป็น Water Impact ท่าไม้ตายของซีบอกที่เป็นสัตว์ในตำนานเทียมของเซลเก้นั้นซึ่งการหลบการโจมตีของไคก็ได้เรื่องนะครับสามารถหลบไปเรื่อยๆจนเห็นช่องว่างที่ซีบอกพุ่งเข้าโจมตีมา ซึ่งช่องว่างนั้นนะครับไคบอกว่าประมาทเกินไปสินะมุ่งแต่จะโจมตีเลยลืมที่จะป้องกันตัวเองแล้วก็ใช้ท่าไม้ตาย Flame Saber โจมตีเข้าไปที่ซีบอกครับแต่ซีบอกมันดันพ่นน้ำออกมาได้ครับผมพ่นน้ำเพื่อดับการโจมตีของหงแดงไปได้นะครับยกแรกก็เลยกลายเป็นชัยชนะของเซลเก้ไปนั่นเองครับซึ่งพอไคพ่ายแพ้ไปเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับก็พูดด้วยความเจ็บใจกับพวกทาคาโอะนะครับว่าขอคิดแผนต่อสู้นิดนึงนะขออยู่คนเดียวแล้วพอไคเดินไปอยู่คนเดียวเสร็จปุ๊บก็ได้คิดนะครับว่าซีบอกมันแข็งแกร่งมากเกินไปถ้าแบบเนี้ยยกที่2เราเองก็คงชนะไม่ได้แน่เลยอะและระหว่างที่ไคกำลังเครียดอยู่นะครับผมปู่ฮิวาตาริไคก็ได้มีการนำเสนอให้นะครับว่าเอาบิดชิปหงดำไปใช้ไหมเพราะถ้าเกิดว่าเอาไปใช้แล้วคงจะเอาชนะเซลเก้ได้โดยง่ายนะครับซึ่งไคเองตอนแรกก็ตกใจที่เป็นชิปหงดำที่เขาทิ้งไปแล้วครั้งหนึ่งจะให้เขาใช้สัตว์ในตำนานหงดำที่ครั้งหนึ่งเขาทิ้งไปแล้วอย่างนั้นเหรอแต่สุดท้ายแล้วนะครับคือตอนแรกทาคาโอะก็เห็นว่าไคเนี่ยเขาติดบิดชิปหงดำที่ใส่เข้าไปในตัวเบเบลดครับผมแล้วทีนี้ก็ห่วงว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยไคอาจจะโดนคำสาปของหงดำที่กลายเป็นไคด้านมืดที่ต้องการแต่ความแข็งแกร่งเท่านั้นครับผมแล้วการต่อสู้ยก2ก็ได้เริ่มขึ้นโดยที่เซลเก้เนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าโวคอฟเนี่ยก็ไม่ได้ใจดีกับลูกทีมนะครับเห็นเซลเก้ชนะไคได้ก็จริงแต่ทีนี้เนี่ยใช้เวลามากเกินไปหน่อยนะรอบ2เนี่ยใช้เวลาครึ่งหนึ่งของเซตแรกก็พอเด้อเซลเก้เองก็เลยตั้งใจจะจัดการไคให้เร็วที่สุดเลยนั่นเองครับการต่อสู้ยก2เอาง่ายๆเลยคือเซลเก้เอาซีบอกลงทะเลเลยครับไม่ต้องรอให้โดนโจมตีดีดลงทะเลเหมือนตอนยกแรกนะแล้วซีบอกก็จะใช้ท่าไม้ตาย Water Impact อีกรอบนึงแล้วไคก็อัญเชิญสัตว์ในตำนานออกมาซึ่งสัตว์ในตำนานที่ออกมาตอนนั้นนะครับจะเป็นหงแดงครับแล้วคุณปู่ฮิวาตาริโซอิจิโร่ก็ตกใจเลยว่าทำไมไคไม่ยอมทำตามที่สั่งไคก็บอกไปเลยว่าฉันไม่ใช่เครื่องมือของแกนะซึ่งอันนี้ผมขอพูดนิดนึงนะครับเป็นประเด็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับว่าในช่อง9ครับไคจะใช้สรรพนามแทนตัวเองว่าผมกับปู่นะครับซึ่งณตุ๊กภาคเหมือนกันนะแต่พอเป็นของทีมภาคใน CD ครับณตุ๊กภาคคนเดิมเลยภาคไคเหมือนกันครับแต่ว่าใช้สรรพนามกับปู่ว่าฉันกับแกไปเลยครับผมก็คือไม่มีความเคารพซึ่งกันและกันแล้วครับถือเป็นการตัดขาดแล้วก็แสดงการต่อต้านอย่างเต็มที่เลยว่าตอนนี้ไคไม่ต้องการพลังตอนนี้ไคมีเพื่อนพ้องที่ยืนอยู่ข้างหลังแล้วก็คอยให้กำลังใจต่อให้จะต้องพ่ายแพ้ก็ยอมพ่ายแพ้เพื่อเพื่อนพ้องนั่นเองครับทำไมต้องพูดอย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะว่าฮิวาตาริโซอิจิโร่เนี่ยเขาวางแผนถึงขั้นที่ว่าถ้าเกิดว่าไคเนี่ยไปต่อสู้แล้วก็ตัวของโซอิจิโร่สามารถได้ไคที่เป็นด้านมืดต้องการพลังแล้วก็ออกล่าสัตว์ในตำนานอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยจะทำให้ไคสามารถที่จะเล่นงานพวกทีม BBA ได้อีกครั้งหนึ่งครับซึ่งไคเขาทิ้งหนทางนั้นเลยครับผมก็คือต่อสู้เพื่อเพื่อนพ้องและในการต่อสู้ครั้งนี้นะครับก็ทำให้หงแดงสามารถส่องประกายเหมือนตอนที่ทาคาโอะต่อสู้กับราฟครับซึ่งประกายนี้มันจะเกิดจากการที่ว่าเบเดอร์ผู้ใช้สัตว์ในตำนานคนนั้นมีการคิดถึงเพื่อนพ้องครับผมแต่ถึงกระนั้นแล้วเนี่ยพลังของไคกับหงแดงที่มีการส่องประกายแบบนี้ก็ยังไม่สามารถเอาชนะซีบอกได้นั่นเองครับผมก็พ่ายแพ้ไปนะพอพ่ายแพ้เสร็จปุ๊บเซลเก้ก็ชิงสัตว์ในตำนานของไคได้เป็นที่เรียบร้อยครับซึ่งแม้ไคจะพ่ายแพ้ไปก็ตามนะครับเขาก็ยังมีความรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรคาใจอ่ะในวันนี้ที่นี่เราก็หลุดจากการเป็นเครื่องมือของเจ้านั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วหลังจากนั้นพวกทาคาโอะกับเรก็มาพูดให้กำลังใจไคหงแดงที่ถูกชิงไปเดี๋ยวฉันจะชิงกลับมาให้นายเองแล้วทุกคนก็จะพูดเลยว่าเอ้ยไคในวันนี้เขาแข็งแกร่งมากๆเลยนะเขาดูแบบว่าต่อสู้เพื่อพวกพ้องจริงๆอะไรเงี้ยนะครับฉันแพ้แล้วต่อไปก็ฝากพวกนายด้วยกันแล้วกันนะจากนั้นก็จะเป็นการต่อสู้ในคู่ที่2นะครับนั่นก็คือบอริสแล้วก็เรนั่นเองครับผมแม้ว่าเซลเก้จะเอาชนะได้นะครับโวคอฟไปรายงานกับโซอิจิโร่แล้วก็ตามโซอิจิโร่เขาก็จะมีมุมที่แบบว่า ชนะได้แล้วยังไงวะใช้เวลามากมายเกินไปแล้วนะไก่แค่กำจัดไคต้องใช้เวลาเยอะขนาดนี้เชียวหรือนะครับคือตัวเองแค้นแหละที่ว่าไคไม่ยอมทำตามคำสั่งนะครับทั้งที่ตอนแรกตัวเองเหมือนจะแอบหักหลังทีมรัสเซียไกลๆด้วยนะซึ่งในยก2นี้โวคอฟก็เลยจัดให้เลยครับถ้าอยากเห็นการต่อสู้ที่มันดูโหดเหี้ยมเย็นชานักแล้วก็เดี๋ยวจะให้บอริสเป็นคนจัดการให้ซึ่งบอริสเนี่ยน่าจะสามารถเอาชนะศัตรูได้ในพริบตาแน่นอนครับผมซึ่งบอริสคุสเนชอฟก็จะเป็นคู่ต่อสู้ของเรในการต่อสู้ยกแรกบอริสก็แสดงความเลือดเย็นให้เห็นเลยนะครับนั่นก็คือการชูตเบเบดไปโดนขอบสนามแล้วก็ทำให้ชิ้นส่วนของสนามพุ่งเข้าโจมตีเรครับนี่แหละคือวิธีการต่อสู้ของบอริสครับผมคือเขาจะทำร้ายทั้งเบเดอร์แล้วก็ทำร้ายทั้งเบเบดเลยนั่นเองนะครับแล้วในการต่อสู้ครั้งแรกเนี่ยพอเรเสียท่าไปโดนเศษหินโจมตีพุ่งเข้าไปหลังจากนั้นเนี่ยฟาวบอกก็โจมตีอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำให้เรพ่ายแพ้ไปโดยที่ว่าไม่ทันได้ตอบโต้อะไรเลยครับพอแพ้ยกแรกไปเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนก็พาเรไปห้องปฐมพยาบาลนิดนึงนะครับคือแบบว่าร่างกายเนี่ยค่อนข้างจะได้รับความเสียหายหนักเลยนะบวกกับเบเบดพยัคฆ์ขาวเนี่ยก็เสียหายหนักเหมือนกันครับผมไคเองก็ให้ชิ้นส่วนของหงแดงยืมมาชั่วคราวเพื่อให้ต่อสู้ในยกที่2ได้แต่ทีนี้พวกผู้ใหญ่นะครับพ่อของทาคาโอะประธานไดเทนจิเนี่ยเขาก็จะมีการพูดว่าหรือยก2เนี่ยควรจะให้เรยอมแพ้ไปเลยเพราะว่าร่างกายของเรเนี่ยบาดเจ็บหนักอยู่แล้วนะแต่ว่าเรไม่เอาครับผมเรจะไปต่อสู้ในยกที่2ครับและในการต่อสู้ยกที่2เราก็จะได้เห็นสัตว์ในตำนานเทียมของบอริสซึ่งเป็นพญาเหยี่ยวนั่นเองครับผมซึ่งเจ้าเหยี่ยวนั้นมีชื่อว่าฟาวบอกนะครับก็สามารถใช้ท่าโจมตีที่มีชื่อว่า Storm Beach โจมตีเข้าไปซึ่งการโจมตีอันนี้นะครับมันจะเป็นการโจมตีที่สร้างกระแสลมใบมีดที่มีชื่อว่าคาไมทาจิขึ้นมาครับผมซึ่งอันนี้ก็เข้าโจมตีเรอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าการโจมตีอันนี้มันเป็นการโจมตีที่โจมตีใส่เบเดอร์โดยตรงด้วยพลังของสัตว์ในตำนานและการประเมินของการแข่งขันเบเบดทั่วไปเนี่ยมันไม่สามารถประเมินได้ว่าตัวของบอริสเนี่ยมีการใช้อาวุธอะไรในการทำร้ายเบเดอร์อีกฝ่ายหนึ่งอย่างโจ่งแจ้งหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับก็เลยตัดสินเป็นการฟาวไม่ได้ครับผมเรก็เลยโดนโจมตีไล่ไปอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับและเรที่โดนโจมตีต่อไปเรื่อยๆนั้นนะครับทุกคนก็มองนะครับว่าตอนนี้เหมือนเรกำลังยืนให้อีกฝ่ายหนึ่งโจมตีเฉยๆเลยอะซึ่งบอริสเองก็สงสัยเหมือนกันว่าไอเนี่ยมันถึกเหมือนกันนะเนี่ยในบรรดาพวกที่ตัวของเขาเคยขยี้มาเจ้านี่น่าจะเป็นคนที่ถึกทนที่สุดแล้วละมั้งเนี่ยแต่คงไม่มีอะไรต้องพูดคุยกันแล้วก็จะใช้ฟาวบอกในการปิดฉากครับซึ่งเรก็อาศัยจังหวะที่โจมตีตรงมานั้นนะครับในการสวนกลับไปด้วยท่าคมเขี้ยวพยัคฆ์แล้วก็สามารถจัดการกับฟาวบอกในยกที่2ไปได้ครับผมซึ่งก็ทำให้หลุดออกไปนอกสนามเท่านั้นเองนะครับไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรมากมายแต่ในทางกลับกันเรที่ยืนรับการโจมตีอย่างต่อเนื่องมาในยกที่2นี้ก็ได้สลบลงไปครับผมพอสลบลงไปจะเข้ายกที่3ปุ๊บพวกผู้ใหญ่ก็พูดคุยตัดสินกันเลยว่าตอนนี้เรคุงอย่าไปต่อสู้ในยกที่3เลยเพราะว่าถ้าต่อสู้ยกที่3มีอันตรายถึงชีวิตแน่นอนแต่เรที่ลุกขึ้นมานะครับอยู่ๆก็เดินไปแล้วก็จะไปต่อสู้ครับใครบอกว่าเนี่ยคือสัญชาตญาณในการต่อสู้ของเรสัญชาตญาณที่อยากจะต่อสู้แล้วก็เอาชนะคู่ต่อสู้ให้ได้นะครับแล้วเรก็ต่อสู้ในยกที่3ก็เป็น step เดิมครับผมโดนโจมตีไปโจมตีมาความเสียหายที่เรได้รับมากยิ่งขึ้นก็คือโดนโจมตีส่วนผ้าคาดหัวโดนโจมตีแบบว่าที่มัดผมหลุดกระจุยกระจายเลยนะครับก็จะได้เห็นเวอร์ชั่นเรผมยาวนะครับอันนี้ก็ถือว่าเท่พอสมควรนะแต่บอริสเนี่ยมันไม่ชอบใจเลยเนาะที่แบบว่าไอ้คนเนี้ยมันทำหน้าเหมือนมันไม่กลัวเราอะมันต่อสู้ยื้ออะไรแบบเนี้ยไร้สาระมากแล้วมันก็ไม่มีทางชนะเราได้บอริสก็เลยบอกว่าฉันจะชิงทั้งสัตว์ในตำนานแล้วก็ชีวิตของแกมาให้ดู และในการโจมตีครั้งสุดท้ายที่บอริสจะโจมตีนะครับก็ทำให้เรกระเด็นไปเหมือนเขาเห็นภาพเบลอร์ถ้าเอาพูดเวอร์หน่อยเหมือนคล้ายๆเป็นภาพก่อนตายว่าอุ้ยตอนนี้เรากำลังอยู่ในสภาวะที่เสียหายหนักเราจะตายหรือไม่ตายนี่แล้วเรก็ได้เห็นภาพคนต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพ้องทีมเผ่าพยัคฆ์ขาวนะหรือจะเป็นภาพที่ทาคาโอะทำอะไรไม่รู้ติงตองติงตองแล้วก็เป็นภาพที่ไคพ่ายแพ้ซึ่งด้วยความที่เรเขาก็มีความตั้งมั่นว่าเขาเป็นคนที่ต่อสู้หลังไคแล้วก็เป็นคนที่ต่อสู้ก่อนทาคาโอะพอเห็นภาพไคพ่ายแพ้ปุ๊บแล้วก็เห็นภาพพยัคฆ์ขาวที่กำลังทรมานกับการต่อสู้กับฟาวบอกตัวของเรก็ได้สติกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็โจมตีสวนกลับใส่บอริสไปนั่นเองครับและพลังแห่งมิตรภาพทั้งเพื่อนพ้องแล้วก็สัตว์ในตำนานเนี่ยก็แสดงขึ้นมาในพยัคฆ์ขาวของเรเหมือนกันครับผมพยัคฆ์ขาวมีการส่องประกายที่เหนือกว่าหงแดงแล้วก็มังกรฟ้าในรอบก่อนนะครับก็คือส่องแสงออกมาและแสงนั้นมันโอบล้อมเรไว้และเรก็บอกกับบอริสว่าสิ่งที่แกจะได้ไปไม่ใช่ทั้งพยัคฆ์ขาวและชีวิตของฉันแต่เป็นไอ้นี่คมเขี้ยวพยัคฆ์โจมตีใส่บอริสเข้าไปครับผมเบเบดของบอริสก็เละเทะไปเลยครับก็กลายเป็นว่ายกที่3นี้เรก็เป็นฝ่ายชนะและรอบที่2ที่เป็นการแข่งขันเรปะทะบอริสก็เป็นชัยชนะของทีม BBA ครับผมเรเองก็ต้องสลบยาวนะครับทุกคนก็พาเรไปปฐมพยาบาลแล้วเรที่ได้สติกลับมานะครับเขาก็บอกกับทาคาโอะว่าฉันส่งต่อให้นายแล้วนะทาคาโอะชนะให้ได้ล่ะก็ทาคาโอะรับไว้นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นการต่อสู้ของทาคาโอะปะทะกับยูรี่เลยนั่นเองครับทาคาโอะเนี่ยเนื่องจากว่าเขาใช้มังกรฟ้าในการต่อสู้ทีมอเมริกาแม่ของแม็กซ์พ่อของแม็กซ์อย่างเงี้ยก็มีการมาร่วมโปรเจกต์กันในการสร้างมังกรฟ้าที่แข็งแกร่งที่สุดเพื่อเอาไปต่อกรกับยูรี่ได้และการต่อสู้ขั้นสุดยอดของทาคาโอะกับยูรี่ก็มาถึงนั่นเองครับโดยการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยยกแรกยูรี่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปนั่นเองครับพ่ายแพ้เพราะว่าออมมือนิดนึงอะเนาะดูเหมือนยังไม่เอาจริงครับในการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยยูรี่ก็ใช้สัตว์ในตำนานไม่ว่าจะเป็นเต่าคะนองหงแดงเข้ามาเล่นงานทาคาโอะแต่ว่าทาคาโอะเนี่ยตอนแรกก็ลังเลเหมือนกันนะครับแต่ทั้งไคแล้วก็แม็กซ์เนี่ยเตือนสติทาคาโอะว่าตอนนี้นายต้องชนะไม่ต้องสนใจว่านั่นจะเป็นหงแดงหรือจะเป็นเต่าคะนองศัตรูอยู่ข้างหน้าแล้วจัดการมันเลยแล้วก็โจมตีเข้าไปทำให้สามารถเอาชนะยูรี่มาได้ง่ายๆครับแล้วในการต่อสู้ยกที่2ก็จะมาเลยครับผมยูรี่ก็โชว์สัตว์ในตำนานเทียมออกมาซึ่งก็มีชื่อว่าวูฟบอกนั่นเองครับเจ้าวูฟบอกตัวนี้ก็ใช้ท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Blizzard Lock ครับผมทำให้เกิดเป็นภูเขาน้ำแข็งขึ้นมาแล้วทาคาโอะกับยูรี่ก็หลุดเข้าไปในอีกมิติหนึ่งซึ่งเป็นมิติพิเศษที่ตัวยูรี่แล้วก็วูฟบอกสร้างขึ้นมาครับในสถานการณ์ยก2นี้นะครับทาคาโอะก็ย่ำแย่นะครับคือสภาพอากาศมันก็หนาวด้วยนะครับแล้วตัวเองก็ไม่มีเพื่อนไม่มีพ้องเลยแล้วการโจมตีของยูรี่ในยกที่2ก็ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆนะครับคือเขาอัญเชิญสัตว์ในตำนานทั้งหมดที่บอกช่วงชิงมาได้จนถึงณเวลานี้ครับไม่ว่าจะเป็นของทีมอเมริกาทีมจีนใช่ไหมครับหรือกระทั่งเต่าคะนองหงแดงพวกนี้มาหมดเลยแล้วการควบคุมสัตว์ในตำนานจำนวนมหาศาลเหล่านี้ได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับแต่ยูรี่ทำได้ก็แสดงถึงความแข็งแกร่งสุดๆของเขานั่นเองแล้วการโจมตีต่อเนื่องของสัตว์ในตำนานที่ถูกบงการโดยยูรี่มันก็มีพลังของวูฟบอกแฝงเข้าไปด้วยครับซึ่งพลังนั้นพุ่งเข้าโจมตีมังกรฟ้าอย่างต่อเนื่องทำให้มังกรฟ้าถูกแช่แข็งในยกที่2นี้โป้งเข้าให้แล้วก็เบเบดหยุดหมุนครับก็กลายเป็นว่าทาคาโอะแพ้ในยกที่2เนาะแล้วพอยกที่3ปุ๊บเนี่ยอยู่ๆทาคาโอะมันก็ยิ้มขึ้นมาครับผมแล้วก็บอกว่าฉันน่ะไม่ได้โดดเดี่ยวสินะฉันมีมังกรฟ้ามียูรี่แล้วก็มีเบเบดของนายอยู่และแถมในใจของฉันเนี่ยก็มีความรู้สึกถึงเพื่อนพ้องตลอดเวลา ฉันไม่มีทางพ่ายแพ้อยู่แล้วซึ่งมาอีกแล้วครับพลังมิตรภาพซึ่งคนที่อยู่ข้างนอกที่ก็เห็นการต่อสู้ผ่านจอมอนิเตอร์นะครับเขาก็จะรู้สึกว่าตอนแรกเนี่ยมันสิ้นหวังมากๆเลยเนาะไม่รู้ว่าทาคาโอะจะเอาอะไรไปชนะกับคนที่แบบมีสัตว์ในตำนานเป็น10อย่างเงี้ยแต่พอยก3พอเห็นท่าทีใสซื่อของทาคาโอะที่ยิ้มแย้มแจ่มใสสนุกกับการต่อสู้คนที่ดูการแข่งขันทั้งหมดก็ขำเลยนะครับซึ่งการต่อสู้ของทาคาโอะกับยูรี่เนี่ยมันถ่ายทอดไปยังทั่วโลกด้วยทีมที่เคยต่อสู้กับทาคาโอะทั้งหมดทั้งมวลนะครับเขาก็จะดูว่าอ๋อไอคนคนนี้มันก็เป็นแบบนี้แหละสนุกสนานกับการต่อสู้ใส่ซื่อติงต้องอะไรพวกนี้บ้าบอคอแตกจริงๆนะครับก็จะเป็นการมองด้วยความเอ็นดูมากกว่านะครับแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยทาคาโอะก็สามารถยืนอยู่ในจุดเดียวกับยูรี่โดยที่ว่าไม่เสียเปรียบแล้วก็จะไม่พ่ายแพ้ง่ายๆแล้วนะครับแต่ยูรี่เองเขาก็มีความรู้สึกว่าไม่ชอบใจอารมณ์แบบนี้เลยเพราะว่าสิ่งที่ยูรี่ตั้งใจจะมอบให้กับทาคาโอะเนี่ยมันคือความสิ้นหวังแต่การที่ทาคาโอะมีแรงฮึดขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ไม่มีทางยกโทษให้แน่ก็อัญเชิญวูฟบอร์กขึ้นมาทำการรวมร่างสัตว์ในตำนานทั้งหมดสร้างเป็นอาวุธสัตว์ในตำนานขึ้นมาครับซึ่งอาวุธสัตว์ในตำนานนี้นะครับมันก็เป็นสิ่งที่มีพลังมหาศาลที่สามารถใช้ในการครองโลกได้แบบนี้แหละครับฮิวาตาริโซอิจิโร่เขาถึงต้องการนะต้องการหนาเนาะแล้วทีนี้พอมีการใช้อาวุธสัตว์ในตำนานโจมตีใส่มังกรฟ้าไปเรื่อยๆปุ๊บมังกรฟ้าเองก็ไม่ได้รับความเสียหายเลยครับแล้วทีนี้เราจะได้เห็นมังกรฟ้าพูดได้ด้วยครับผมมังกรฟ้าบอกกับทาคาโอะว่าตราบใดที่เจ้ายังไม่ละทิ้งความหวังพลังของข้าก็ไม่มีทางหมดแล้วทาคาโอะที่พร้อมจะต่อสู้กับมังกรฟ้าตรงนั้นนะครับก็ใช้พลังของมังกรฟ้าโจมตีเข้าไปที่อาวุธสัตว์ในตำนานและสุดท้ายก็สามารถเอาชนะมาได้ในท้ายที่สุดนะครับซึ่งก็เป็นการต่อสู้ที่ทาคาโอะมองว่าสนุกนั่นแหละนะอย่างที่ว่าไปแล้วทีนี้ก็เดินมาบอกกับยูรี่ว่าเป็นการต่อสู้ที่สนุกมากไว้มาต่อสู้กันใหม่นะแล้วยูรี่ก็ยิ้มออกมาเหมือนกับว่าน้ำแข็งในจิตใจของยูรี่มันละลายออกไปนิดนึงหรือเปล่านะครับแหมยิ้มให้กับศัตรูแบบนี้ซึ่งก็จบลงและทีมที่เป็น World Tournament Champion ก็คือจะเป็นทีม BBA นั่นเองครับผมก็ถือว่าจบศึกกับทีมรัสเซียไปแล้วก็ Happy Ending ด้วยการที่ว่าทีม BBA ก็ต้องแยกย้ายไปไคกับทาคาโอะก็ต้องกลับมาเป็นศัตรูกลับมาเป็นคู่ปรับกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จบเรื่องราวกันไปกับทีมรัสเซียที่เป็น last boss ของ Beyblade ที่เป็นภาค1นะครับบอกก่อนนะครับว่าทีมรัสเซียเนี่ยจะมีบทบาทอีกครั้งหนึ่งก็ในภาค G Revolution ครับซึ่งอันนั้นก็น่าจะเป็นโปรเจกต์อีกยาวไกลนะครับที่ผมจะได้ทำเพราะว่าเดี๋ยวมี V-Force ก่อนนะครับผมค่อยๆไล่คิวไปว่าถ้าได้ทำ Beyblade ภาคอื่นๆด้วยอย่างนี้ก็อาจจะมีความจำเป็นต้องไล่ภาคกันไปนิดนึงครับผมหรือถ้าเกิดว่ามีโอกาสอาจจะเอาภาคต่างๆมา featuring กันอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะคล้ายๆแบบแนวดิจิม่อนโปเกมอนอะไรแบบนั้นนะครับมีหลายภาคใช่ไหมจับมาปนกันเรื่องราวเรื่องนึงอยู่ต่างภาคแต่ว่าเอามาคุยในเรื่องเดียวกันได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงกันละกันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าผู้ชมคิดเห็นยังไงชอบคนไหนในทีมรัสเซียชอบการต่อสู้อันไหนอะไรยังไงมีข้อมูลอยากจะมาพูดคุยเพิ่มเติมกันก็จัดกันเข้ามาได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ